สวดเจริญพุทธมนต์กันแผ่นดิน เจดีย์แม่ของคงคา มหาเจดีย์แม่ของคงคา ซึ่งก็ได้สวดทุกวันเพื่อ กลั่นแผ่นดิน ที่จะสร้างเจดีย์ ให้เป็นแผ่นดินที่มีความบริสุทธิ์ ใครมากราบมาไหว้ ก็จะได้ มีแต่ความ ปิติเบิกบานเป็นบุญนะ คือสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มีความสะอาดบริสุทธิ์เนี่ยพอเข้ามาแล้วก็ ใจจะปีติเบิกบาน เขาจะสัมผัสได้ ขนลุกขนชันเลยก็คือพอเข้ามาในเขต เขตวัดวาอารามไม่กันในเขตเจดีย์ ก็จะสัมผัสได้นะคนที่มีความเลื่อมใสศรัทธาก็สัมผัสได้ ถึงความศักดิ์สิทธิ์